Preview.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราช่อง Street workout Healthy ห่างหายกันไปนานนะพุทธอ่าเจอโควิดไปหายกันไป
สี่วเอา Healthy นานโคตรเลยครับผมไม่ได้เจอกันนาน ผมนี่แบบออกกล้องครั้งแรกโลกเลย ไม่ได้ออกนานนะครับผม
<laughs> วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมที่เราเพิ่งปล่อยไปนะ
ครับผม
ก็กิจกรรมเราคืออ่า Street workout online audition นะครับ
ครับผม
มันจะเป็นรอบรอบ audition กันก่อน ก่อนที่จะเป็นรอบ
ใช่ครับ
battle คืออยากจะแบบเชิญชวน
ให้น้องๆหนูๆนะฮะที่แบบสนใจเฮ้ยแบบอยากโชว์ฝีมือของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มามา และกรรมการก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับก็นี่ครับ
อืม นู่นเลยครับ นั่นเลยครับ
คุณโลกครับผม
นะครับ
เทพพลนั่นเองนะครับผม ไม่ต้องกลัวเลยครับ ว่ากรรมการจะโกงหรือเปล่า มีของจริงครับ ของจริงมาเองเลย
ใช่ คือเราอยากจะให้แบบว่าง่ายๆคือแบบบางคนคือเขาไม่ได้มาแข่งแบบเวทีใหญ่นะ ไม่สามารถมาได้อะไรเงี้ย
ใช่แบบโอกาสมาไม่ได้แบบอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ย มีหลายคนเลยนะ
ใช่
อยู่ทางใต้ทางเหนือบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขาแบบมาแข่งออนไลน์ดูครับผม
ใช่ กติกามันก็แบบอย่างที่เราโพสต์ลงไปนะก็ไม่ได้มีอะไรยากก็คือ
ใช่
อ่า ลง combo เราที่ดีที่สุดอ่ะ อ่าสองนาที
อ่า
ห้ามตัดนะครับ ห้ามตัดเป็น long take สองนาทีนะครับมีอะไรดีที่สุดจัดมานะครับ
อืม ใช่
โอเค เราก็อยากจะให้แบบทุกคนมาสนุกกับกิจกรรมนี้กัน
ครับผม
ถ้าใครได้ผ่านรอบ audition ไปนะครับ มันจะเป็นการ battle ซึ่งเดี๋ยวเราจะอุบกติกาแล้วก็ของรางวัลไว้ก่อน
ครับผม
นะครับ ยังไงก็เชิญชวนทุกคนนะครับ ส่งกันมาเยอะๆ
มา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ใช่
ไม่กัดสองนาทีเองรอบนี้ ถ่ายแค่สองนาที
<laughs>
คุณจะถ่ายกี่เทคก็ได้ แต่ว่าอย่าตัดต่อคลิปพอสองนาที ง่ายจะตาย
โอเคครับ
ครับผม
เดี๋ยวยังไงก็ฝากไว้เนาะกิจกรรมนี้อยากให้ร่วมกันเยอะๆนะครับ
เท่านี้ครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตคืบหน้า
ครับผม เดี๋ยว
เราจะมาลงกันให้อีกทีหนึ่ง
ครับผมก็เดี๋ยวก่อนไปขอโชว์หน่อยแล้วกัน
ครับ <laughs>
ท่าท่าไปครับ บ้าแล้วเฮ้ยตัวกูว่าตัวกู
พอ <laughs> ยังไงก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงอย่าลืมส่งกันมาเยอะๆนะครับ
ครับผม
ฝากด้วย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้คอนเทนต์ไหนเดี๋ยวผมขอ
Healthy